ค่ะ
ได้
นี่ แล้วก็ต่อด้วยนี่เลย
เสียเวลาไปรับ
เสร็จต่อไป คู่สุดท้ายเราจะทำ มีเสียงแล้วก็ต้องขอโทษนะคะ พอดีร้านเป็นร้านทำป้ายอะค่ะ
แค่นี้อ่านไม่ออกสักตัว
ค่ะแล้วก็จะเอาสาม เราเอาสองคู่นะคะมาติดกันก่อน
ป้ายแดงเหรอป้ายแดง
นะคะที่เราเอาสองคู่เราจะติดเป็นแถบยาวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพับแบบพับมาแบบนี้นะคะปุ๊บแล้วก็แบบนี้นะคะแต่นี้ยังก่อนค่ะเรามาติดก่อน นะคะเราก็จะติดแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็จะเสร็จแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ เราก็จะพับแบบนี้มาก่อนจะพับมาแบบนี้
อะไรนะ
นะคะ
ทำไมอ่ะ
อาคารนี้นะคะแล้วก็ ทำแบบนี้ เราก็เสร็จแล้วนะคะเหลือแต่เราวาดรูปค่ะเราจะตัดพวก เศษเหลือของนะคะ พูดอะไรผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ